Street Food Bangkok Thailand นะครับ SunitJo Travel YouTube ครับ วันนี้อยู่ที่หลวงน้ำทานะครับ ทางเหนือของสปปลาวนะฮะอยู่ไม่ไกลจากชายแดนจีนนะครับ เมืองหลวงน้ำทา เป็นเมืองหลาย เชื้อชาติเนาะ นะครับ ผมก็มาเดินตลาดตอนเย็นๆนะ มันเพิ่งจะสี่โมงเย็นนะเขาเอาของ ผลไม้ผักอะไรต่างๆ ที่เก็บได้ตามบ้านก็มา มาวางขายกันนะ โอ้โหแต่ว่าของเขามัน รู้สึกว่ามันจะอวบอิ่มเหลือเกินนะ นี่ครับ พริกโอ้โหพริก นี่กองเท่าไหร่ครับ
ของสิบพัน
สิบพันสิบพันก็ยี่สิบบาทใช่ไหม สิบพันก็ยี่สิบบาทนี่กองหนึ่ง เนาะ โอ้โหนี่ปลูกเองเหรอ ปลูกเอง นี่ผักอะไรผัก
ผักกาด
คล้ายๆผักผักบุ้งก็ไม่ใช่เนาะเอ้ยไม่ใช่ผักคะน้าไม่ใช่ ผักกาเหรอ ผักกาดอ๋อผักกาดผมนึกว่าผักอะไร อืม แล้วก็ผักชีลาว อันนี้บวบ เรืออะไร ฟักทองอ๋อฟักทอง ขายเป็นกำเนาะ เนี่ย ถ้าเกิดบ้านผมอยู่แถวนี้ผมจะซื้อไปทำแบบ แกงพวกแกงเอ่อแกงเปิดแกงอะไรอย่างนี้นะใช่ไหมเออเนี่ย แล้วก็ดูหูดูคุณดูพริกเขาดิทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย มันมันมันพริกใหญ่มากเลย น่าจะเผ็ด นี่ครับ แล้วก็นี่นี่นี่รูปร่างมัน ฟักทองมันมันแปลกๆหน่อยนึงเนาะ ฟักทองสายพันธุ์จีนหรือเปล่า เฮ้ยของไทยเป็นอย่างนี้เหรอ โอ้สายพันธุ์มันแปลกๆไอ้นี่อันนี้ยาวนะ อันนี้ของแปลกเนี่ย
จีนอันนี้
อันนี้ของจีนใช่ไหมอ่า นี่ อันนี้ผักกาดหื้น ผักกาดหื้นบ่ ผักกาดที่ฉุนๆอ่ะขมๆอ่ะคิ้วๆอ่ะอ่าอันนี้ผักขม ผักขม อันนี้ผักอีตูเอ้ยไม่ใช่เอ่อ เขาเรียกไงทางนี้
ห้องน้
เอ่อผักน้ำ ชะอม ชะอมเออชะอม อันนี้ผักชะอมผักหนาม แล้วก็ไอ้นี่อู้ ของดีเนี่ย
อันนั้นผักนวล
ผักนวลมะปางบ่ ผักปังอ่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผักนวล อ๋อผักนวล อันนี้ผักอีตูอันนี้มะละ เออมะละ ผักไซเนาะเขามีของน่ากินนะ นี่ถ้ามีลาบงัวนี่ซื้อไปกินนะเนี่ย กิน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 กับลาบเนี่ยสุดยอดเลย นี่ของบ้านๆทั้งนั้นเลยครับน่ากิน โอ้นี่ตลาดนี้มีแต่ของบ้านๆเนาะ เดี๋ยวเดินสำรวจก่อนนะครับ นี่อันนี้อันนี้ยำจีนเหรอ เขา <coughs> เรียกยำอะไร
ยำของลาว
ยำลาวเนาะยำยำใส่น้ำนี้ ผสมกันอ๋อ ยำหมูยออ่ายำหมูยอ นี่โอ้ หน่อไม้ต้ม หน่อไม้นี้เก็บในป่าเลยนะเนี่ยเก็บในป่าแถวนี้นะ หน่อไม้บ้านเนี่ยเนี่ย
โนเซค่ะ
หน่อแซ อ๋อ แล้วก็อันนี้คือแถมไปด้วยเหรอ
อันนั้นแม่นั้น
ต้องต้องซื้อต่างหาก
เจียวกะปิ
ไม่ไม่
ใส่มังนาว
เวลาซื้อนี่เขาแถมนี่ไปด้วยใช่ไหม
โดยโดย
อ๋อเขาจะแถมอันนี้ไปด้วยนี่ โอ้แจ่วกะปิแถมให้ด้วย
เจียวกะปิใส่มังนาวใส่น้ำตาล
ปรุงรสมาเรียบร้อย
โดยเลย
อ่าเขาปรุงรสมาแล้ว
อันนี้ก็สุกแล้วไม่ได้ซื้อไปกินอย่างเดียว
อ่าซื้อไปแล้วก็กินได้เลยเคี้ยวกินได้เลย จิ้มกับไอ้ตัวนี้พริกนี่สุดยอดอืมนี่นี่ แล้วนี่เรียกลูกอะไรครับนี่
มังน้ำนม
ฮะ
มังน้ำนม
อ๋อเหรอ
เพิ่น
โอ้
มังน้ำนมบ้านเฮามันนมมันเขาเขาปลูกอยู่บ้านอยู่ขวางอยู่ป่าปลูกอยู่ไฮ่
กิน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 ได้เลยใช่ไหม
กินอะไรเลยมันสุกแล้ว
อ๋อกินได้เลยมันมันมันออกหวานหวานใช่ไหม
หวาน
อ๋อ
แซ่บอร่อย
อันนี้ผมก็ไม่เคยไม่เคยเห็น เป็นของใหม่อ๋อเป็นประมาณนี้ นี่
กินเลยนี่
ว้ายกินเลยเจ้า
หวานหวาน
<laughs> ผมไม่เคยกิน ฮะ
หวาน
ไหน นี่มันประมาณนี้เนาะอืม น่ากิน หวาน แต่มันมีเม็ดด้วยเนาะไม่เป็นไรโชว์ลูกค้าเผื่อเขาไม่เคยเห็นข้างในเนาะ เราโชว์ลูกค้าไว้นี่ บางคนก็ไม่เคยเห็นหรอก แล้วก็แหนมงัวนี่งัวเลือดอะไรนี่ แหนมหมูโอ้ของอร่อยนั่นเลย
ส้มหมู
ส้มหมูส้มหมู นี่ทำเองเลยคั้นเอง
คั่นเองทำเอง
คั้นเองทำเองเลย
เองหมดเลยนี่นะ
เฮ็ดเองหมดเลย โอ้นี่ข้างใน ข้างในใบตองหรือว่าหมู <laughs> หมูนะเออ
หมูได้
แม่
ใบตองก็เอาหลายนิดนึงหั่นแหล้ว
แต่ว่าอันนี้เท่าไหร่ครับกี่กีบเนี่ย
สิบห้ากีบ
สิบพันกีบก็ยี่สิบบาท
หนึ่งหมื่น
สิบพันกีบหนึ่งหมื่นเหรอ หนึ่งหมื่นก็ยี่สิบบาทเหรอ เนี่ยยี่สิบบาทอันนึงไง แล้วก็นี่ไส้อั่ว ไส้อั่ว ไส้หมูไส้อั่ว ขายเป็นขีดบ่
สิบพัน
ทำไมคนละสีอ่ะอันนี้เนื้อวัวอันนี้หมู
เนื้อเนื้องัวนะเนื้อหมู
เนื้อหมูสีนี้เนื้อวัวสีดำ โอ้ดูพะโล้แกน่ากินมากเลยนี่พะโล้พะโล้ ทำเองเลย แม่ค้ากำลังหั่นผักไม่รู้จะใส่อะไร แม่ค้ากำลังหั่นผักอ๋อใส่พวกนี้ ตลาดเย็นตลาดเย็น โอ้ผักชีหั่นผักชีแล้วก็ผักอะไรผักชีต้นหอม นี่ ถ้าเด็กๆก็ชอบกินพะโล้นะ แหม
เอาเลย
เพิ่มสีสันน่ากิน โอ้ผมเลยร้านนี้มาเดี๋ยวไปดูร้านนี้ก่อน มันมีแมงอะไรสักอย่างหนึ่งนี่ อ๋อ อันนี้เป็นอาหารทางหลวงน้ำทาเขา อันนี้แมงอันนี้ลาบลาบเหนือ ลาบควาย อุ้ยลาบควาย ลาบควายนะ บัฟฟาโลนะลาบควายนี่
ลาบเป็ด
ลาบเป็ด นี่
ยำไข่ตัน
ยำไส้ตันหัวหมู อ๋อ ลาบควายก็คืออันนี้ โอ้ลาบควายเนาะ ลาบควายเนาะจานเท่าไหร่ครับเนี่ย สิบห้าพันเนาะตอนนี้เขาจะเรียกเขาเรียกเป็นพันเป็นพันเนาะ สิบห้าพันมีหน่อไม้ นี่นี่นี่อันนี้แปลกอีกอย่างหนึ่ง
แอปปลาหน่อย
อ๋อแอปปลาน้อยแอป แอปปลาน้อยนี่คือหมกใช่ไหมแอปปลาน้อยเขาเรียกแอปปลาน้อยนะ แอปปลาน้อยอันนี้แอปปลาน้อยเหมือนกัน
อ๋ออันนี้มันมกปลานิ่น
หมกปลานิล
มกไข่ปลา
หมกไข่ปลาแอปปลาน้อย เอาภาษาถิ่นนะแอปปลาน้อยนะ โอ้ มีแต่ของเด็ดๆแถวนี้ นี่ก็ทำกันเองเนาะ ของพื้นบ้านของหลวงน้ำทาเขาเลย รับรองไม่เคยเห็นแน่นอน นี่อย่างนี้ก็ไม่เคยเห็นกันเนี่ย ผักดองหรืออะไรไม่ทราบเนี่ย ส้มผักอ๋อส้มผัก ซุปผัก
ผักหนอก
ซุปผักดองก็คือส้มผักดองนั่นแหละ อันนี้ลาบ
ลาบควายลาบ
ลาบควายเอาลาบควายเจอสองร้านแล้วลาบควาย
ควายลาบหมู
อันไหนหมูอันนี้
อันนี้หมู
อันนี้ลาบหมูนะครับ ลาบหมู ลาบควาย ยำบะเขือ โอ้มีของแซ่บๆนะ อืมอยากกินจังเลย เดี๋ยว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 สักพักนึงเดี๋ยวถ่ายก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาซื้อนะ แม่ค้าเอออย่าเพิ่งหมดก่อนน่ากินมากเลยเนี่ย จ้ำกับข้าวเหนียวร้อนๆใช่ไหม แล้วก็มีผักแก้มด้วยโอ้โห นี่นี่แบบมีดักแด้ด้วย อันนี้เมนูอะไร
อันนี้จะหวาย
โอ้ของแกทำมาจากบ้านแล้วก็เอามาขายเนาะ แจ่วบายเหรอ อ๋อ แจ่วบายนะครับ น่ากินมาก ตลาดหลวงน้ำทานะครับอ่ะคลิปนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะเนื่องจากว่ามีหลายร้านนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูหลายๆร้านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ